สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้นุกจะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นก็คือระบบ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ค่ะ
เอ ไอ ย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์ เป็นเทคโนโลยีที่ถูกกล่าวถึงบ่อยๆ ในช่วงที่ผ่านมา เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด Digital Disruption เนื่องด้วยการทำงานที่เปรียบเสมือนมันสมองที่แทรกอยู่ในเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่นำไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ และตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในอุตสาหกรรมต่างๆ เร็วกว่าและแม่นยำ เอ ไอ ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในทุกอุตสาหกรรม ตั้งแต่การควบคุมสายการผลิต วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าจาก Big Data การวิเคราะห์ข้อมูลจากการลงทุนอัตโนมัติ ไปจนถึงแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่ทุกวันที่เรามองไม่เห็น ในประเทศไทยเองมีการใช้งาน เอ ไอ เพื่อเข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนาธุรกิจหลายรูปแบบ เช่น ในธุรกิจกลุ่มธนาคารของไทย ต่างพัฒนา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ เพื่อมาให้บริการลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อเสนอสินเชื่อของลูกค้า และอนุมัติสินเชื่อให้ลูกค้าแทนเจ้าหน้าที่ได้แล้ว เราจะมาพูดถึงข้อดีของ เอ ไอ นะคะ เอ ไอ ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้มีอิทธิพลต่อธุรกิจ ผู้บริโภคและภาครัฐในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ด้วยการคาดการณ์ล่วงหน้าของผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเร็วๆนี้ที่เราจะถูกล้อมรอบไปด้วยอุปกรณ์ไอที มีความสามารถในการทำภารกิจธรรมดาทั่วไป และเพิ่มความเร็วให้กับภารกิจที่ซับซ้อนได้ อันที่จริงยังมีข้อดีอีกมากมายที่เราได้รับจาก เอ ไอ ที่จะมุ่งเน้นความช่วยเหลือไปยังสถานประกอบการ คราวนี้เรามาพูดถึงข้อเสียของ เอ ไอ กันบ้างนะคะ เบนในฐานะลุงของไอแมงมุม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครยอดมนุษย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ได้กล่าวไว้ว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความจริงของ เอ ไอ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปี สองพันสิบหก มีข่าวความร่วมมือกันระหว่าง ห้า บริษัท ในวงการอุตสาหกรรม รวมทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ในซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งได้ประกาศจับมือกันเพื่อก่อตั้งองค์กรความร่วมมือด้านปัญญาประดิษฐ์ ภายใต้ชื่อโครงการ Partnership on Artificial Intelligence to Benefit People and Society ซึ่งเป็นโครงการที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อผลักดันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Artificial Intelligence ให้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น โดยการร่วมมือกันในครั้งนี้ มีการคาดหวังว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของความยุติธรรมและจริยธรรมใน เอ ไอ ให้มากขึ้น
ความสามารถของ เอ ไอ ในอนาคตอันใกล้ หากมองไปในอนาคต เอ ไอ จะเริ่มถูกพัฒนาให้ฉลาดมากขึ้น ทำงานได้หลากหลายมากขึ้น และมีความสามารถใกล้เคียงกับมนุษย์มากยิ่งขึ้น เช่น Machine Learning การป้อนข้อมูลเพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์ทำการเรียนรู้กับชุดข้อมูล เพื่อแสดงผลตามที่ต้องการ เช่น Facebook ใช้รวบรวมข้อมูลภาพที่ไม่เหมาะสม และไม่ควรแสดงบนหน้าฟีดให้กับ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์และหยุดการแสดงภาพนั้นๆ ได้อย่างทันท่วงที Natural Language Processing การพัฒนาให้ปัญญาประดิษฐ์สามารถเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เสียง สีหน้า ท่าทาง ซึ่งการพัฒนานี้จะช่วยให้ เอ ไอ สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้แม่นยำมากขึ้น เช่นการรับข้อมูลจากเสียง การแปลภาษาแบบ Real Time Deep Learning ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่เลียนแบบการทำงานของระบบโครงข่ายประสาทในสมองมนุษย์ ถูกสร้างขึ้นจากการนำเอา Neural Network หลาย ๆ ส่วนมาต่อกัน เป็นโครงสร้างที่ถูกจัดเก็บแบบเป็นกองซ้อน ทำให้มีโครงสร้างที่ลึกยิ่งขึ้น ประมวลผลหลายสิ่งพร้อม ๆ กันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เราจะมาพูดถึง สิบ งานที่ เอ ไอ เริ่มทำแทนมนุษย์ ในขณะเดียวกันการพัฒนาของปัญญาประดิษฐ์ที่หลากหลาย ย่อมมีผลกระทบบางอย่างเกิดขึ้น นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของอาชีพ วิถีชีวิต และธุรกิจแบบเดิมๆได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ผู้ช่วยส่วนบุคคลที่สามารถใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการจัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง สอง การแพทย์ ในอนาคตการผ่าตัดสามารถทำได้จากทางไกล โดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตแบบ ห้าจี และการเชื่อมต่อเครื่องมือผ่านการควบคุมผ่าน ไอ โอ ที ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะมีส่วนช่วยลดปัญหาแพทย์ขาดแคลน หรือการรักษาที่เร่งด่วนได้ สาม คำนวณ นอกจากใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการคำนวณข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ในเวลาอันสั้นแล้ว ในอนาคตยังสามารถคำนวณโต้ตอบกับมนุษย์ได้แบบเรียลไทม์ ช่วยร่นระยะเวลาในการคำนวณ สี่ จัดเอกสาร เอ ไอ สามารถเข้ามาช่วยจัดระเบียบเอกสารจำนวนมากได้แม่นยำมากขึ้น เช่น เอกสารทางกฎหมายที่ค่อนข้างมีรูปแบบที่ชัดเจน ก่อนพัฒนาไปถึงการจัดเอกสารรูปแบบอื่น ๆ ในอนาคต ห้า การนัดหมาย เอ ไอ ช่วยการจัดการนัดหมายต่างๆ เช่น จำนวนพนักงานอุปกรณ์ที่ต้องใช้ วันเวลาในการทำงานได้ในคราวเดียว ช่วยลดความซับซ้อนและลดความผิดพลาดของการนัดหมายต่างๆ หก ภาคการผลิต แน่นอนว่านวัตกรรมที่มีปัญญาประดิษฐ์มาเกี่ยวข้อง มีส่วนช่วยให้ภาคการผลิตให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ได้มาตรฐาน และมีต้นทุนต่ำลงมากกว่าการใช้แรงงานมนุษย์ ทำให้สามารถแข่งขันกับในฐานะผู้ผลิตกับต่างประเทศได้ดีกว่า ซึ่งหมายความว่าแรงงานไร้ฝีมือที่ทำหน้าที่นี้อาจโดน disruption ที่รุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย เจ็ด ลูกค้าสัมพันธ์ เอ ไอ สามารถเข้ามามีส่วนช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของลูกค้า เช่น พฤติกรรมการซื้อของ วันเวลาที่ซื้อ และคาดการเสนอสินค้าและบริการให้ลูกค้าอย่างตรงจุด ทำให้เกิดประสบการณ์ร่วมและกลับมาใช้บริการซ้ำ หรือใช้บริการใหม่ๆ แปด การขนส่ง สามารถใช้นวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะ เอ ไอ เข้ามาช่วยในกระบวนการขนส่ง เช่น คำนวณค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน จัดสรรพื้นที่ขนส่งสินค้าในระบบโลจิสติกส์ ที่ทำให้การขนส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น เก้า ประกันภัย ปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบประกันภัยในอดีต โดยสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เอาประกัน และคาดคะเนถึงโอกาสที่จะได้ใช้ประกันภัย ซึ่งช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อประกันเฉพาะส่วนที่จำเป็น ไม่ต้องเสียเบี้ยประกันสูงๆอย่างที่เคยเป็นมา การพัฒนาในส่วนนี้ทำให้ผู้ขายประกันต้องพัฒนาตัวเองในทิศทางอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตัวเองให้มากขึ้น เพื่อหลบ disruption เหล่านี้ สิบ การศึกษา การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีทำให้ระบบศึกษาเดิมๆ ไม่ใช่คำตอบ ดังนั้นเมื่อการใช้ เอ ไอ และเทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้น จึงจำเป็นต้องพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือ upskill ให้กับนักเรียนหรือแม้แต่คนทั่วไป เช่น ฝึกทักษะช่างทั่วไป ให้มีความรู้ในการซ่อมโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รูปแบบใหม่ๆ
การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอาจนำไปสู่จุดพลิกผันทางธุรกิจได้หากไม่มีการปรับตัว หรือเลือกใช้เทคโนโลยีที่มีประโยชน์มาใช้อย่างตรงจุด ไม่มีใครสามารถหยุดความก้าวหน้าของเทคโนโลยีได้ ทางรอดที่ดีที่สุดก็คือการทำความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง ฝึกฝนทักษะทั้งทางด้านวิชาการและทางด้านการใช้ชีวิตที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้ เป็นไงกันบ้างคะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมไปติดตามเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ